สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะกับผมหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับทาง Channel YouTube ช่องนี้แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง ก็ ยังส่งมอบรถกันอยู่เช่นเคยนะครับกับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่รับรถจบจริงครับเคสนี้ลูกค้ารอรถประมาณ1 เดือนกว่าๆนะครับกับรุ่นที่ขายดีฮะ4ประตู LDA สีขาวนะครับสำหรับเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ลูกค้า ไม่ได้ดาวต่ำนะครับเคสนี้ลูกค้าดาวเยอะแล้วต้องการผ่อนเพียงแค่60 งวดนะครับเดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวผมลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับว่ารายละเอียดลูกค้าดาวเท่าไหร่และผ่อนเท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนอื่นก็คือเคสนี้ลูกค้าอยากได้การออกแบบการจัดทรง ตามคลิปนี้เลยฮะลูกค้าเป็นคนออกแบบเองทั้งหมดนะครับต้องการให้รถของตัวเองออกมาสมบูรณ์ที่สุดนะฮะแล้วเป็นอีกหนึ่งเคสที่ผู้หญิงซื้อรถคนเดียวไม่ต้องค้ำนะครับเคสนี้ แล้วก็เป็นเคสที่ผมเดินทางไปส่งมอบลูกค้าเองนะครับเคสนี้ก็คือลูกค้าอยู่ไม่ไกลครับอยู่ห่างจากโชว์รูมประมาณ20กว่าโลแค่นั้นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าติดตามตั้งแต่ผมอยู่เชฟโรเลตจนมาถึงอีซูซุ ดูผมส่งมอบไป200กว่าคันแล้วลูกค้าเกิดความมั่นใจนะครับตรงนี้ก็ขอบคุณครับที่ลูกค้ามั่นใจนะครับอยู่ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวไปชมนะครับบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์แล้วก็รายละเอียดการตกแต่งรถคันนี้ว่าการตกแต่งที่ลูกค้าออกแบบเองจะสวยงามขนาดไหนนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งวันนี้นะครับที่ส่งมอบรถยนต์ คันนี้ครับผม
สำหรับคันนี้นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นรุ่น CAB4 1.9 LDA สีขาวคันนี้นะครับการตกแต่งรถคันนี้ก็แต่งตามคอนเซปต์ของลูกค้านะครับที่ลูกค้าอยากให้รถของตัวเอง เป็นอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับอย่างคันนี้ก็คือจัดตามโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะคันนี้ก็คือติดตั้งโช้คอัพนะครับฝากระโปรงหน้ากระบอกสีฟ้าให้ สำหรับลูกค้านะครับก็เป็นอุปกรณ์1ชิ้นนะครับที่อื่นไม่มีนะฮะมีเฉพาะที่ อีซูซุนครหลวงสาขาแจ้งวัฒนะเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ ใช้งานได้จริงๆเนี่ยปิดสบายนะครับสำหรับคันนี้การตกแต่งนะครับ คันนี้ก็คือใส่ยาง 255 55 ขอบ 18 นิ้วนะครับไม่มีการโหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ล้อคันนี้ก็คือใส่ขนาดความกว้าง 9.5 นิ้ว คันนี้ใส่ทั้ง4ล้อเลยนะครับยางเท่ากัน ล้อเท่ากันนะฮะ255 55นะครับแล้วก็ ขนาดความกว้าง 9.5 นิ้ว ไม่มีโหลดนะครับ นี่คือเดิมๆถอดล้อเดิมใส่ล้อใหม่เข้าไปครับไม่มีการโหลดใดๆทั้งสิ้นรถก็เลยจะดูขึ้นสูงขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับ ยาง คันที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือรถเตี้ยใส่ล้ออย่างเดียวนะครับคันที่เห็นอยู่มุมนู้นก็คือรุ่น Highlander นะครับ ยกสูง ดูมิติแล้วใกล้เคียงกันเลยฮะสำหรับ รถ เตี้ยแบบนี้นะครับที่ไม่โหลดนะครับสำหรับคันนี้ด้านหลังก็ไม่มีการถอดไม่มีการดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ ท่อเป็นท่อเดิมนะครับกันชนหลังก็คือเดิมจากโรงงานนะครับมีติดตั้ง นี่ฮะ กระบะ liner ให้นะครับแบบนี้ ส่วนฟิล์มคันนี้ก็คือใส่ฟิล์ม 60% นะครับแล้วก็ด้านหน้า 40% เนี่ยครับนี่คือทรงของรถคันนี้ ที่ไม่โหลดก็สวยได้นะครับ นี่แต่งตามเจ้าของอยากให้เป็นนะฮะรถ1คัน ที่เราก็คือให้ลูกค้าได้ออกแบบเต็มที่นะครับแต่ขอให้อยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ลูกค้า ต้องการนะครับ ส่วนด้านใน ด้านในคันนี้ก็เดิมๆทุกอย่างนะครับ เดิมโรงงานหมดเลยนะฮะตรงนี้เนี่ยครับ ก็ไม่มีการดัดแปลงเพิ่มเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับสเปคเดิมๆโรงงาน ก็เดี๋ยวยังไงเขาคอยพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับ กับ FC ที่อยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับที่ติดตามผลงานมาแล้วก็ มั่นใจนะครับเลือกที่ ให้ผมได้รับใช้บริการนะครับก็เดี๋ยวขอติดตามชมได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับคันนี้ แน่นอนครับผม คนใช้ใครน้องเขาใช้เองใช่ไหมอ๋อขับเองได้ใช่ไหมอ๋อโอเค เก่งเนาะ รถสูงด้วย นั่งข้างในแล้วอ่ะ มีแสงแดดแหละมันขับแล้วมันไม่ง่วง ยิ่งฟิล์มใสโดนแดด มันไม่ง่วง รถเมียมันก็ใหญ่นะ ใหญ่มากเลย ก็เรียบร้อยนะครับเนาะตรงนี้ ก็ลองดูครับใช้ดีก็แนะนำการบริการแค่นั้นเองเพราะ สิ่งที่ยืนยันโปรโมชั่นได้ก็คือการส่งมอบแบบนี้แหละ โปรโมชั่นดีไม่ดีไม่รู้อะแต่คุณส่งมอบได้ก็คือจบแล้วใช่ นี่ก็ถือว่าได้รถ ตามที่ตั้งใจไว้เนาะ เขาจุดไล่นกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาคนพักอยู่ที่นี่มันไม่สะดุ้งเหรอ
โอ้โหบางทีก็เผลอด่าเลยค่ะ
หรือว่าชินแล้ว
ไม่ชิน
มีอย่างหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราแบกของหนักกลางคืน หน้ามันเชิด เราปรับโปรเจคเตอร์ได้นะ
ปรับระดับความ
ปรับระดับ ไฟหน้าครับ
ไฟหน้าได้
สมมติว่าเราหน้ามันเชิด ไฟไปส่องหน้าเขา
แล้วไงโปรเจคเตอร์
เรากดลงมาแล้วไฟโปรเจคเตอร์มันก็จะค่อยๆลง
มันก็น่าจะแยงอยู่แล้วมันสูง
นะฮะ
ขับไปด้วยกันเนี่ยอันนี้ก็จะแทบท่วมหลังคาแล้วครับเอาท่อต่ออะไรแต่ต้อง ใช้อุปกรณ์หน่อย แต่ก็เย็นนะ มันก็เพียงพออยู่ครับสำหรับ สี่ประตูแต่สูงอ่ะตัวนี้บอกว่าสูงเลย